สำหรับจิตวิเคราะห์เนี่ยเรื่องราวการกำเนิดของมันอ่ะมันก็เลยเหมือนทำให้เกิดข้อสรุปแล้วว่าความผิดปกติทางจิตเนี่ยมันมีความหมายในระดับจิตใต้สำนึกอยู่ที่เราอาจจะสามารถทำความเข้าใจมันได้แต่ว่าคนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ความหมายของอาการป่วยของตัวเองได้หรอกเหมือนเคสของ NRO ที่ จะไม่รู้เลยว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ตัวเองป่วยยังไงจนกระทั่งแบบว่าได้นึกย้อนถึงความทรงจำนั้นขึ้นมาอีกครั้งนึงแล้วก็มีการเหมือนตีความเพื่อเชื่อมโยงด้วยว่าประสบการณ์นั้นกับอาการป่วยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับพอคนไข้เนี่ยรู้แล้วว่าความหมายของอาการป่วยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงมันหมายถึงอะไรนะครับมันก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยค่อยๆดีขึ้นข้อสรุปอย่างแรกๆเลยของศาสตร์จิตวิเคราะห์บทนำอันนี้ก็คือศาสตร์จิตวิเคราะห์เนี่ยมันคือการที่เราหาความหมายของ อาการป่วยหรือความผิดปกติทางจิตหรือพฤติกรรมบางอย่างทางของคนเราที่อยู่ในระดับจิตใต้สำนึกคือเราหาแรงจูงใจในจิตใต้สำนึกนั่นเองว่าแบบมันคืออะไรที่ทำให้คนเรามีพฤติกรรมแบบนี้หรือมีการแสดงแบบนี้หรือว่ามีอาการป่วยออกมาแบบนี้นะครับซึ่งศาสตร์จิตวิเคราะห์คือการทำให้คนเนี่ยตระหนักถึงสิ่งที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังของพฤติกรรมเหล่านั้นหรืออาการป่วยเหล่านั้นมากขึ้น อันนี้ฟรอยด์ก็เลยเหมือนสร้างโมเดลแรกเลยในการทำความเข้าใจเรื่องของจิตสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึกขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะไอแนวคิดเรื่องของจิตใต้สำนึกอ่ะมันมีตั้งแต่ของชาโคแล้วเนาะคือมีการสะกดจิตอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของระดับที่เรียกว่าจิตก่อนสำนึกเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่อยได้รับความพูดถึงมากเท่าไหร่แต่แน่นอนว่าหลายๆคนก็คิดว่ามันคงมีอยู่แหละเราเชื่อว่ามันมีจิตสำนึกอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็มีจิตใต้สำนึกที่ลึกลงไปแล้วมันมีช่วงก่อนสำนึกอยู่นิดนึงด้วยนะครับก็คือช่วงที่แบบเราสามารถเข้าถึงมันได้เหมือนเราอาจจะลืมไปแป๊บนึงแต่พอแบบว่าสะกิดนิดนึงแล้วก็อ๋อจำได้แล้วอะไรแบบนี้ซึ่งโมเดลแรกๆที่ได้รับความนิยมมาในการอธิบายว่าจิตใจของเรามันมีจิตใต้สำนึกอยู่นะก็คือโมเดลเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็งคือเขาจะบอกว่าจิตสำนึกของคนเราเนี่ยมันเหมือนเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งที่อยู่เหนือน้ำคือเราคิดว่าเรารู้เราใช้ชีวิตโดยที่เรามีการตระหนักรู้ในตัวเองเยอะมากเรารู้ว่าเรารู้หลายๆอย่างที่เราทำแต่มันก็มีอีกหลายๆอย่างเลยที่ ลึกลงไปแล้วบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราทำแบบนั้นไปทำไมมันมีอีกหลายๆอย่างเลยที่เป็นความรู้สึกหรือประสบการณ์บางอย่างที่เราอาจจะลืมไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังคงฝังอยู่เป็นปมเราอยู่แล้วมันก็มีอิทธิพลมากๆกับชีวิตเราเขาก็เลยมองว่าโมเดลของจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ว่าบนยอดภูเขาน้ำแข็งอ่ะมันเป็นส่วนที่เรารู้ตัวได้เรารู้ว่าเราคิดอะไรเรามองเห็นอะไรเรารู้ว่าเรารับรู้อะไรบ้าง นะครับแต่ว่ามันก็มีส่วนที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับจิตใจอีกเยอะมากที่อยู่ลึกลงไปกว่านั้นเหมือนส่วนที่อยู่ใต้น้ำลงไปของภูเขาน้ำแข็งนะครับที่มันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆซึ่งไอ้พื้นที่ที่ใหญ่มากๆเนี่ยก็เชื่อว่ามันคือส่วนของจิตใต้สำนึกนะครับที่ลึกลงไปแล้วก็มีช่วงที่ก่อนพ้นผิวน้ำนิดนึงก็เป็นช่วงที่เหมือนเป็นจิตก่อนสำนึกหรือ pre-conscious อยู่แต่จิตวิเคราะห์เนี่ยก็จะสนใจในเรื่องของจิตใต้สำนึกซะเยอะนะครับเพราะเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากซึ่งฟรอยด์ใช้โมเดลเนี้ยในแง่ที่อาจจะไม่แตกต่างอะไรกับตอนของชาโคเลยนะแต่ว่าในยุคของฟรอยด์เขาเป็นคนแรกๆที่มองว่าจิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกอ่ะมัน Conscious กับ unconscious มันไม่ได้แยกกันขาดขนาดนั้น มันเลยมี concept ที่เรียกว่า dynamic unconscious เกิดขึ้นด้วย จิตใต้สำนึกเนี่ยมันยังคงเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่แค่ลึกลงไปตลอดเวลา แต่มันจะมีการเล็ดลอดขึ้นมาสู่จิตสำนึกได้ในบางแบบว่าอยู่ๆเรานึกถึงมันขึ้นมาได้โดยที่แบบไม่มีเหตุหรืออย่างเช่นอาการป่วยเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับว่ามันอยู่ใต้สำนึกก็จริง แต่ว่าพอมันถึงจุดหนึ่งมันวนกลับมากลายเป็นเรื่องของอาการป่วย แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันก็เลยเหมือนแบบ NRO ที่มีปัญหาในเรื่องของไม่สามารถกินน้ำในแก้วได้หรืออะไรแบบนั้น มันก็คืออาการป่วยที่เกิดขึ้น แต่เราไม่เข้าใจความหมายมันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันก็เลยเหมือนกับเป็น dynamic ที่เกิดขึ้นเหมือนพลังงานของจิตใต้สำนึกเนี่ยมันถูกถ่ายเทขึ้นมาสู่ด้านบนยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่ว่ามันขึ้นมาในแบบที่แตกต่างออกไป คือมันไม่ได้ขึ้นมาตรงๆมันขึ้นมาแบบในรูปแบบที่เรางงกับมันว่าสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ งั้นในมุมมอง ของฟรอยด์ในการสร้างโมเดลเนี่ยขึ้นมา ก็คือเป็นโมเดลแรกๆที่ให้เห็นว่ามันมีการเชื่อมโยงกันอยู่ระหว่างจิตสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึกแล้วก็มีส่วนของกลางที่เหมือนเป็นจิตก่อนสำนึกอยู่ด้วยนะครับ ในเวลาต่อมาอีกจุดหนึ่งฟรอยด์มองว่าเขาอยากจะทำความเข้าใจว่าแล้วคนเนี่ยมันมีการเก็บกดอะไรบางอย่างในจิตใต้สำนึกได้ยังไงคือจิตใจมันทำงานยังไงนั่นแหละนะครับเขาก็เลยสร้างโมเดลอีกตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า structural model ซึ่งมันเป็นโมเดลที่โด่งดังมาก ก็คือเป็นโมเดลที่มีการแยกพลังงานทางด้านจิตใจหรือองค์ประกอบของจิตใจเนี่ยออกเป็น 3 ส่วนอีกก็คือ id ego แล้วก็ super ego id เนี่ยก็คือเหมือนส่วนที่อยู่ภายใต้ unconscious ของเราคืออยู่ใต้จิตใต้สำนึกของเราเลย มันเหมือนเป็นแรงจูงใจหรือแรงขับอะไรบางอย่าง มันเหมือนเป็นส่วนของจิตใจที่มีความพยายามอย่างมาก ที่จะตอบสนองความพึงพอใจให้กับตัวเอง เหมือนมีความปรารถนาอะไรหลายๆอย่าง เหมือนเป็นตัวตนของเราที่มีความแบบอยากจะเห็นแก่ตัวหรืออยากจะทำอะไรก็ตามเพื่อตัวเอง หรือมีความพยายามอย่างมากที่จะรักษาชีวิตของตัวเองไว้อะไรแบบนี้คือมันมีหลายๆอย่างที่อยู่ใน คืออย่างฟรอยด์มองว่า id อ่ะคือส่วนที่อยู่ในจิตใต้สำนึกแบบ pure ๆเลยนะครับแต่ว่าเวลาที่เราต้องใช้ชีวิตตามปกติ หรือเรามีการรับรู้ความเป็นจริงเกิดขึ้น มันก็จะมีส่วนของจิตใจที่ถูกสร้างขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าอีโก้นะครับก็คือเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางนะระหว่างความเป็นจริงกับความต้องการของจิตคืออีโก้เนี่ยจะเหมือนเป็นส่วนของจิตใจที่มีการพยายามคิดมากขึ้นมากกว่าการทำอะไรตามใจตัวเองนะครับก็คือจะมีการรับรู้กฎข้อบังคับต่างๆ มากขึ้นว่าโลกนี้มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการคืออีโก้มันก็จะเหมือนเป็นตัวแทนตัวกลางระหว่างโลกแห่งความจริงกับสิ่งที่อยู่ในจิตใจที่มันอาจจะดูไม่ make sense อะไรแบบนั้น ในบางสถานการณ์อีโก้เลยเหมือนเป็นตัวกลางแต่คราวนี้อีโก้เนี่ยมันเหมือนเป็นจุดที่สำหรับฟรอยด์เนี่ยก็มองว่าอีโก้เนี่ยมันไม่ได้ทำงานด้วยตัวมันเองอย่างโดดๆถ้าดูจากโมเดลของฟรอยด์เนาะแล้วไปประกอบกับภูเขาน้ำแข็งเราก็จะเห็นว่าอีโก้มันเป็นส่วนที่มันเหลื่อมระหว่างส่วนที่เรามีจิตสำนึกคือเรา conscious กับ unconscious แล้วก็อยู่ตรงกลางระหว่าง pre-conscious ด้วยคืออีโก้มันเลยเหมือนเป็นส่วนของจิตใจที่ไปในทุกส่วนแต่ว่าก็จะมีความ relate กับตัวจิตสำนึกมากกว่าคือเรารับรู้ ได้มากกว่าคืออีโก้มันก็เลยจะเหมือนเป็นเหมือนส่วนของตัวเราที่มีความคิดแต่บางครั้งเราก็ใช้ชีวิตโดยอัตโนมัติด้วยเหมือนกัน อีโก้มันก็เลยไม่ได้ทำงานแบบเรารู้ตัวตลอดเวลาว่าเราทำอะไร แล้วบางครั้งเราก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีการลัดด้วยการสร้างสิ่งที่มันเหมือนเป็นกรอบให้ชีวิตของตัวเองขึ้นมางั้นจิตใจอีกส่วนหนึ่งที่ฟรอยด์สร้างขึ้นมาก็คือ concept ที่ชื่อว่า superego คือ สิ่งที่มันเหนือกว่าอีโก้ไปอีกบอกได้ว่าเหมือนอีโก้เนี่ยพยายามที่จะ หา balance ระหว่างตัว id กับโลกความเป็นจริง แต่ว่าพอมันถึงจุดหนึ่งอีโก้ก็อาจจะเหมือนรู้สึกว่ามันต้องใช้อะไรมาบางอย่างเพื่อช่วยให้มันเป็นวิธีการที่ง่ายขึ้น หรือมันเป็นคีย์ลัดที่มากขึ้นฉะนั้นก็เลยเกิดการสร้างสิ่งที่เรียกว่า superego ขึ้นมาเพื่อครอบอีกทีมันเหมือนเป็นคีย์ลัดในชีวิตอะไรแบบนี้ก็เป็นพวก concept หรือกรอบทางศีลธรรมอะไรต่างๆ ที่เรารับรู้มาจากโลกภายนอกแล้วสร้างมันขึ้นมากลายเป็นแบบ concept ของความดีของ สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำอะไรเงี้ยขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในจิตใจเราว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรสิ่งที่ไม่ดีอะไรคือสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำแต่ไอ้กรอบพวกนี้มันไม่ได้อยู่กับอีโก้ตลอดเวลาแต่ว่ามันแยกออกมาแล้วบางครั้งมันก็กลายเป็นสิ่งที่กำหนดการทำงานของอีโก้อีกทีนึงด้วยมันเหมือนกับว่าคุณสร้างตำรวจขึ้นมาแล้วตำรวจมาคุมคุณอีกทีนึง มาบอกให้คุณทำตามกฎหมายที่คุณเป็นคนสร้างขึ้นเองอีโก้มันเหมือนแบบคุณสร้างโลกขึ้นมาสร้างตำรวจขึ้นมาแล้ว superego คือตำรวจ อะไรแบบนั้นงั้น superego เลยมันก็เลยเหมือนเป็นส่วนที่มันก็อยู่ทั้งใน unconscious pre-conscious แล้วก็ conscious ได้เหมือนกับอีโก้เลยแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่จะเข้ามามีบทบาทต่อตัวอีโก้อีกทีหนึ่งได้เหมือนกันนั่นก็คืออันนี้คือโมเดลของฟรอยด์ว่า เพราะแบบนี้จิตใจเรามีการสร้าง3 part เนี่ยเกิดขึ้นงั้นมันก็เลยนำมาสู่การที่จะเก็บกด อะไรบางอย่างความทรงจำบางอย่างหรือความรู้สึกบางอย่างไว้ในจิตใต้สำนึกได้ด้วยการที่ว่า superego มันก็ตีกับอีโก้แล้วมันก็ตีกับ id ด้วย แล้วอีโก้เองเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงได้นะครับบางอย่างที่ตัว id เองต้องการหรือปรารถนาหรือว่าตัว id เองรู้สึกแบบอยากจะ express มันออกมาอยากจะระเบิดออกมาเนี่ยแล้วมันทำไม่ได้ อีโก้ก็เลยช่วยด้วยการกดสิ่งที่ id ปรารถนาหรือสิ่งที่ id ต้องการเนี่ยลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกอีกทีหนึ่งหรือประสบการณ์บางอย่างที่อีโก้ไม่อยากจะรู้มันก็จะกดสิ่งนั้นลงไปในจิตใต้สำนึกอีกทีนึงนั่นก็คือโมเดลที่ฟรอยด์สร้างขึ้นมาว่าจิตใจมันมีการทำงานยังไงถึงเกิดการเก็บกดขึ้น นะครับพอมันเป็นแบบนี้เราก็เห็นแล้วว่าจิตใจมันดูซับซ้อนแล้วมันตีกันเองนั่นแหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะบอกได้ว่าเนื้อหาสำคัญของจิตวิเคราะห์จริงๆอ่ะมันคือเรื่องของ conflict หรือปมขัดแย้งที่เกิดขึ้นเสมอคือในศาสตร์จิตวิทยาอื่นๆอ่ะอาจจะพยายามแสวงหาเรื่องของภาวะที่เราเรียกว่า conflict free หรือว่าภาวะที่มันไร้ปมเราพยายามมองหาจุดที่แบบมันต้องไม่มีความขัดแย้งในจิตใจเกิดขึ้นสิมันต้องมีจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเองจริงๆคุณรู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดใจหรือรู้สึกลำบากใจหรือรู้สึกว่าแบบมันสองจิตสองใจอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่กับจิตวิเคราะห์คือจิตวิเคราะห์มันคือศาสตร์ที่ คุณจะเห็นการขัดแย้งกันตลอดเวลาภายในตัวคุณเองอย่างแรกที่คุณเห็นแล้วคือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกอะ conscious กับ unconscious มันตีกันถูกไหมคุณอยากรับรู้แบบนึงแต่จิตใต้สำนึกคุณไม่อยากรับรู้มันก็จะตีกันมันเลยจะเหมือนกับว่าความขัดแย้งระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกอะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราตั้งคำถามได้ว่าจิตใจของเรามันไม่อยากให้เราเห็นอะไรหรือ ความขัดแย้งระหว่างภาพความทรงจำบางอย่างกับการเซ็นเซอร์บางอย่างความทรงจำบางอย่างอะเรารับรู้อะไรบางอย่างเราจดจำมันได้ใช่ไหม แต่ บางทีจิตใจเราก็สร้าง concept บางอย่างขึ้นมาเพื่อบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ดีนะถ้าเราจะรู้ มันไม่ดีนะถ้าเราจะจำได้นะครับมันก็เลยเกิดการเซ็นเซอร์เกิดขึ้นเป็นภาพลางๆหรือเป็นสิ่งที่เราจำเกี่ยวกับมันไม่ได้มันก็เลยเหมือนเป็นความขัดแย้งว่าจิตใจเราเหมือนมีความต้องการปกปิดความทรงจำบางอย่างหรือเนื้อหาบางอย่างอยู่ก็เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วมันมีเหตุผลที่เป็นแบบนั้นด้วยนะถ้าพูดง่ายๆว่าปมขัดแย้งมันคือการบอกว่าฝั่งหนึ่งก็ถูกอีกฝั่งหนึ่งก็ถูกหรือปมขัดแย้งอย่างที่3ก็อย่างเช่นเรื่องของแรงขับกับข้อห้าม drive กับ prohibition นะครับคือแรงขับก็คือพวกความปรารถนาต่างๆที่อยู่ในจิตใจคุณที่บางทีมันไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ในโลกความเป็นจริงนะแบบคุณอยากที่จะไปต่อยหน้าคนอื่นอะไรเงี้ยคุณอยากที่จะ ไปตบคนนู้นคนนี้คุณอยากจะด่าใครบางคนแต่ในบางสถานการณ์ในบางสถานที่คุณทำแบบนั้นไม่ได้ มันเลยเป็นความขัดแย้งระหว่างแรงขับข้อห้ามคือแรงขับที่อยากจะทำแบบนั้นทำแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าในโลกความจริงบางอย่างมันทำไม่ได้มันมีข้อห้ามของที่ที่นั้นอยู่ มันเลยเป็นเหมือนกับข้อห้ามของโลกภายนอกที่จำกัดไม่ให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วมันมีเหตุผลที่ทำไมต้องห้ามแบบนั้นสมมุติอย่างเช่นคุณแบบโกรธใครมากๆแล้วคุณอยากที่จะแบบไปทำร้ายร่างกายคนคนนั้นถูกป่ะ มันคือแรงขับที่คุณอยากจะปลดปล่อยความแบบไม่สบายใจของคุณอยากที่จะปลดปล่อยความโกรธแล้วการทำร้ายคนอื่นแต่ในโลกความเป็นจริงเรามีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมาย กฎหมายมันก็จะห้ามคุณว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะโดนลงโทษทางกฎหมายนะ คุณต้องเสียค่าปรับ หรือคุณอาจจะต้องติดคุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เกิดคอนฟ lict กันในจิตใจของคุณเองว่าคุณอยากทำแบบนี้แต่คุณทำไม่ได้ในโลกความจริงแต่มันก็มีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องมีความอยากที่จะทำแบบนั้นเพราะว่าคุณโกรธอ่ะคุณอยากจะทำร้ายคนอื่นอ่ะมันก็มีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงอยากจะ express อารมณ์โกรธออกมาเพราะว่ามันรู้สึกอึดอัดถ้ามันเก็บไว้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องหาวิธีการอย่างอื่นที่จะประนีประนอมระหว่าง ทั้งสองฝั่งนี้ได้ก็คืออาจจะไปทำอะไรก็ตามที่ช่วยให้คุณระบายความโกรธออกมาได้โดยที่ไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นโดยตรงคือสุดท้ายคือเรื่องของ drive กับ defense นะครับก็คือนอกจากตัวแรงขับกับข้อห้ามอ่ะมันจะขัดกันแล้วว่ามันมีข้อห้ามกับโลกภายนอกไม่ให้คุณทำเหมือนกฎหมายอยู่แล้ว แล้วมันก็เลยนำมาสู่การที่คุณก็สร้างวิธีการปกป้องตัวเองทางจิตขึ้นมาว่าคุณเก็บกดความโกรธนั้นตลอดเวลาไม่ได้งั้นแทนที่คุณจะไปทำร้ายร่างกายคนอื่นคุณก็เลยเลือกที่จะแบบไปทำร้ายคนในครอบครัวแทนอะไรคือคนอื่นอ่ะคุณไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุณทำคนในครอบครัวหรือไประบายพานใส่คนในครอบครัวแทนพานใส่หมาแทนมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำให้คุณได้ระบายความโกรธออกมาแล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวเองทางจิตอย่างหนึ่งไม่ให้คุณอึดอัดใจจนเกินไปแต่ไอการใช้กลไกป้องกันตัวเองทางจิตแบบเนี้ย บางครั้งอ่ะมันกลายเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการด้วยเหมือนกันอย่างเช่นคุณมีแรงขับของการที่แบบคุณอยากจะไปทำร้ายคนอื่นแต่คุณทำไม่ได้คุณก็เลยเลือกที่จะไปเตะหมาแทน แต่ consequence ของมันคือแบบคือคุณอาจจะโดนแบบหมากัดหรือว่าคุณอาจจะทำให้หมามันตายอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะขัดกับความต้องการอีกอย่างหนึ่งของคุณคือ ทำไมคุณถึงเลี้ยงหมาเพราะคุณรักมัน มันก็คือเป็นแรงขับของความรักอย่างคุณก็รักหมาคุณเลยอยากเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยแต่พอคุณเอาอารมณ์โกรธไปลงใส่มันเนี่ยมันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่า drive หรือแรงขับที่เป็นเหมือนแรงขับด้านความรักของคุณเนี่ยมันก็ขัดแย้งกันกับตัวกลไกป้องกันทางจิตที่คุณสร้างขึ้นมา เหมือนกันแล้วมันกลายเป็นการจำกัดตัวเองว่าแทนที่คุณจะได้หาวิธีประนีประนอมกับตัวเองได้กลายเป็นว่าคุณทำแบบนั้นแล้วคุณรู้สึกแย่กว่าเดิมอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่องของปมขัดแย้งในด้านจิตใต้สำนึกแล้วสิ่งเนี้ยมันก็คือสิ่งที่จิตวิเคราะห์สนใจนะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือเราพูดถึง id ego super ego ไปแล้วใช่ไหมความขัดแย้งระหว่างการทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือปรารถนาจาก id แค่อย่างเดียวกับการทำตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแต่คำนึงถึงโลกความเป็นจริงอ่ะมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นภาพสะท้อนของความขัดแย้งในจิตใจด้วยเหมือนกันถ้าเราดูจากโมเดลมันก็คือเป็นโมเดลที่สรุปได้ว่าด้านบนคือเราใช้ชีวิตโดยที่เรายึดหลักที่เรียกว่า pleasure principle เนาะหลักการของความพึงพอใจหรือความพอใจแค่อย่างเดียว คือเราเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่จาก ภายนอกหรือภายในใจเรานี่แหละที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า เราไม่สบายใจขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เรารู้สึกสบายใจเช่นคุณเห็นรถสปอร์ตแล้วคุณอยากได้รถสปอร์ตเนี่ยแต่ว่าก่อนที่คุณจะอยากได้มันคุณจะรู้สึกว่าตัวเองขาดฉันไม่มีรถสปอร์ตฉันรู้สึกแย่อะไรงั้นคุณต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้รถสปอร์ตมาคุณก็เลยถ้าคุณรวยมากๆคุณก็ใช้เงินซื้อเลยนั่นคือการใช้ชีวิตบนหลักความพึงพอใจอย่างเดียวคือบนหลักของ pleasure principle อย่างเดียวแต่ในหลักของความเป็นจริงอ่ะมันจะเข้ามาในแง่ของเหตุผลมันเกิดเหมือนกันเลยคุณอยากได้รถสปอร์ตแล้วคุณมีเงินเยอะด้วยแต่พอคุณมีความคิดบางอย่างเกิดขึ้น มีเหตุผลเกิดขึ้นคุณจะถามตัวเองว่าจะซื้อไปทำไม อะไรอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความคิดอย่างมีเหตุผลของตัวอีโก้ทีนึงคือมันจะไม่ใช่การใช้ชีวิตอยู่บน หลักของความพึงพอใจที่เป็นความต้องการหรือความปรารถนาโดยส่วนตัวอย่างเดียวแต่ว่ามันมีเรื่องของความเป็นจริงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าคุณซื้อไปทำไมแต่ว่า คุณนึกภาพว่าถ้าคุณซื้อรถสปอร์ตมาขับในประเทศไทยคุณต้องมาเจอรถติดอ่ะมันคุ้มไหมอะไรเงี้ยมันคือการคิดตามหลักความเป็นจริงบางอย่างใช่ไหมมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าจะใช้เงินซื้อไปเลยมันก็ อาจจะไม่ได้หรือเปล่าไม่ make sense หรือเปล่าอะไรเงี้ยงั้นการใช้ชีวิตบนหลักการของความพอใจอย่างเดียวมันก็เลยถูกปัดตกไปมันก็จะกลายเป็นการใช้ชีวิตบนหลักของความเป็นจริงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่าถ้าซื้อมาแล้วขับบนถนนประเทศไทย รถติดๆอะไรเงี้ยในกรุงเทพอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ก็อาจจะ โอเค ลองไปซื้อรถอื่นแทนไหมหรือว่าซื้อแล้วมาแบบตั้งโชว์สวยๆเฉยๆไหมหรือว่าไม่ซื้อแล้วเก็บไว้เป็นเป้าไว้ซื้อในอนาคตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความพึงพอใจในอีกรูปแบบนึงคือเราทำอย่างอื่นแทนเพื่อให้สบายใจ คือไม่จำเป็นต้องครอบครองมันก็ได้แต่ว่ามีวิธีการอื่นให้เรารู้สึกดีได้อยู่กับสิ่งนี้นั่นคือการใช้ชีวิตสองหลักที่มันขัดแย้งกันคือความขัดแย้งระหว่างการหาความสุขใส่ตัวเท่านั้นกับการที่นอกจากการคิดถึงความสุขตัวเองแล้วก็ต้องคิดถึงหลักความเป็นจริงแล้วก็หลักเหตุผลด้วยอะไรเงี้ยมันก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ในจิตใจของเราได้ สุดท้ายเนี่ยมันก็มี concept ของความขัดแย้งระหว่างตัวความปรารถนาด้วยกันเอง คือเรื่องของ drive หรือแรงขับด้วยกันเองที่ตีกัน ถ้าในทฤษฎีของฟรอยด์มันจะมีเรื่องของ concept ของการที่คนเราเกิดมาเราอยากที่จะมีชีวิตใช่ไหมครับมีแรงขับทางเพศที่ฟรอยด์เรียกว่า libido นะครับคือส่วนใหญ่มันเกี่ยวข้องกับเพศหมดเลยสำหรับฟรอยด์เนาะแต่ว่าถ้าเราพูดถึง libido จริงๆอ่ะมันคือเหมือนเป็นแรงขับของความอยากมีชีวิตอยากสร้างชีวิต อยากมีชีวิตมากกว่า มันคือแรงขับของการแบบใช้ชีวิต enjoy ชีวิต แล้วก็ทำอะไรให้ได้รู้สึกว่าตัวเองได้มีชีวิตนะเรื่องเซ็กมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งในนั้นนะครับแต่ว่าฟรอยด์เนี่ยก็มองว่าเราก็ยังมีแรงขับของความอยากที่จะรักษาชีวิตอยู่ด้วยเหมือนกัน แรงขับของสิ่งที่ว่าเป็น ego drive คือแรงขับของการที่เราก็อยากจะใช้ชีวิตตามความเป็นจริงอยู่เหมือนกัน ไม่ได้อยากที่จะแบบใช้ชีวิตโดยเห็นแก่ตัวอะไรขนาดนั้น มันก็เลยเหมือนเป็นแรงขับที่ตีกัน คุณอยากเห็นแก่ตัวแต่คุณก็อยากที่จะเห็นใจคนอื่นก็ตีกัน หรือแรงขับของ libido มันจะมีในหนังสือที่ชื่อว่า Beyond Pleasure Principle ของฟรอยด์ที่นำเสนอเรื่องของว่าคนเรามีแรงขับอยากจะสืบพันธุ์แต่ว่าใน concept ของฟรอยด์ที่เขายกขึ้นมาอะไรเงี้ยคือแบบว่าแรงขับทางเพศอะไรเงี้ยบางครั้งมันเหมือนกับการกระทำบางอย่างทางเพศอ่ะมันนำมาสู่การที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนสูญเสียตัวตนได้ คือมันเหมือนกับเวลาที่คุณมีเพศสัมพันธ์หรือมีเซ็กอะไรเงี้ยบางกิจกรรมทางเพศมันเหมือนกับ คุณละทิ้งซึ่งตัวตนหรือละทิ้งอีโก้ของตัวเองไปอะไรเงี้ยละทิ้งอัตตาตัวเองไปแต่ในขณะเดียวกันจิตใจเราก็อยากที่จะรักษาตัวตนของตัวเองไว้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ตีกันระหว่างฉันก็อยากที่จะหาความสุขใส่ตัวนะแต่ฉันก็อยากที่จะรักษาตัวตนของฉันไว้ด้วยอะไรเงี้ยฉันก็ไม่อยากที่จะยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ฉันต้องการอะไรเงี้ย มันก็เป็นเหมือนแรงขับที่ตีกันอีกสุดท้ายคือเรื่องของแรงขับเรื่องของการมีชีวิตกับความตายคือ concept ของฟรอยด์เนี่ยคือเชื่อว่ามันมีแรงขับของความตายอยู่ด้วยคือทุกคนเนี่ยมีความปรารถนาที่จะตายแต่มันไม่ใช่หมายถึงว่า ตายแบบ literally จริงแต่ว่ามันเป็นเหมือนแรงขับที่แบบว่าอยากที่จะหยุดนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากที่จะรับรู้อะไรไม่อยากที่จะเหนื่อยเพราะว่า แรงขับของการใช้ชีวิตชีวิตมันก็นำมาสู่ความพยายามความขวนขวายอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าแรงขับของความตายมันก็เป็นเหมือนกับอยากจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นภาวะของการหยุดนิ่งภาวะของการไม่มีชีวิตอยู่ภาวะของการไม่มีอยู่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ตีกันกับแรงขับของการอยากมีชีวิตอยู่ไงฟรอยด์ก็เลยเชื่อว่าเหมือนมี libido กับ death drive เนี่ยตีกันอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันมันก็เลยเป็น concept ที่ว่า conflict มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ความปรารถนาของเราที่มันขัดกับโลกภายนอกกับขัดกับข้อห้ามหรือขัดกับความเป็นจริงอะไรแค่อย่างเดียวแต่ว่าความปรารถนาของเราเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบแล้วบางครั้งมันตีกันเองนะครับโอเคคือก็จะเห็นว่า concept ของจิตวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการมองหาทั้ง conflict แล้วก็ drive หรือปมขัดแย้งกับแรงขับของจิตใจใช่ไหมครับที่อาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกอะไรแบบนั้น พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้จิตวิเคราะห์เนี่ยมันก็นำมาสู่การพยายามวิเคราะห์ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ของคนทั่วๆไปนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของอาการป่วยทางจิตอย่างเดียวแต่ว่ามันก็เป็นประเด็นในแง่มุมต่างๆของชีวิตด้วย เป็นเรื่องปกติที่ชีวิตเราจะมีหลายๆเรื่องให้เรารู้สึกว่าต้องมี conflict ในหลายๆอย่าง ทั้งในเรื่องของการที่เราจะทำตามความปรารถนาของตัวเอง หรือว่าการที่จะจำกัดตัวเองให้ใช้ชีวิตยังไงนะครับอะไรแบบนั้นคราวนี้มันก็เลยจะนำมาสู่ประเด็นต่างๆ ที่จิตวิเคราะห์เนี่ยให้ความสนใจในการพยายามมองหาเรื่องของแรงขับในจิตใต้สำนึกแรงจูงใจต่างๆ เรื่องของปมขัดแย้งต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ในประเด็นต่างๆ โดยหัวข้อหลักๆมันก็จะแน่นอนว่าตั้งแต่ยุคฟรอยด์มันก็จะสนใจในเรื่องของเรื่อง sexuality เนาะหรือความเป็นเพศเป็นหลัก มันก็จะมีทฤษฎีเรื่อง Oedipus complex อะไรเงี้ยโผล่ขึ้นมา มันก็เป็นปมเรื่องของความรู้สึกว่าการต่อสู้กันแย่งชิงกันในเรื่องของการได้รับความรักหรือไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่อะไรแบบนี้นะมีความรู้สึกอิจฉาความรู้สึกเป็นคู่แข่งกัน ระหว่างพ่อแม่กับลูกชาย พ่อกับลูกชาย แม่กับลูกสาว หรือแม้กระทั่งการแข่งแย่งกันระหว่างความรักของพี่น้อง มีเรื่องของการรับรู้บทบาททางเพศอะไรต่างๆ ด้วย ก็มีประเด็นอื่นๆที่ตามมา จากในสไลด์เนี่ยจะคือจะให้เห็นว่าตัวสีดำเนาะมันคือประเด็นหลักๆ ที่ถ้าพูดในแง่มุมของศัพท์ทางด้านจิตวิเคราะห์เนี่ยยุคแรกเริ่มหรือว่าตำราเก่าๆ ก็มักจะใช้ศัพท์ technical term ประมาณนี้ เรื่องของ sexuality หรือ Oedipus complex ที่จะได้ยินบ่อยๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในวิดีโออื่น แล้วก็เรื่องของ destructive เรื่องของแรงขับของการต้องการทำลายล้าง การทำลายคนอื่นทำร้ายคนอื่นเรื่องของแรงขับ death drive ความปรารถนาแห่งความตาย หรือว่าต้องการทำลาย object object ในที่นี้ในภาษาจิตวิเคราะห์เราเรียกว่าเป็นเป้าหมายอาจจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของอะไรก็ได้นะครับ เราเรียกว่า object หมดข้อที่3เป็นเรื่องแบบ dependent การพึ่งพิง การมีความสัมพันธ์กับ object object relation ความสัมพันธ์กับคนกับสิ่งของกับวัตถุอะไรเงี้ย เรื่องของ narcissism ก็รวมอยู่ในส่วนนี้ด้วย คือว่าคอนเซปต์ของจิตวิเคราะห์เนี่ยมองว่าความหลงตัวเองมันก็ไม่ได้เป็นแค่เราสนใจแค่ตัวเราอย่างเดียว แต่ว่ามุมมองของคนรอบๆข้างเรา มันก็มีผลต่อตัวเราเหมือนกันว่าเราจะต้องการมุมมองของคนเหล่านั้นมาช่วย support ภาพที่เรามีต่อตัวเองยังไงก็เรื่องของ unformulated experience อะไรเงี้ยเหมือนเรื่องของ NO ที่ประสบการณ์บางอย่างมันถูกเก็บกดไป เพราะว่าแล้วมันก็ไม่ได้ถูกนำมาเข้าใจนะมันก็คือเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้รับการ formulate หรือเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้ถูกทำความเข้าใจอย่างแน่ชัดว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างคืออันนี้มันก็อยู่ใน part ของ part ตัวหนังสือสีดำที่เป็น technical term ต่างๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรายละเอียดที่ลงไปกว่านั้นอ่ะมันก็จะเป็นหัวข้อที่ก็จะเห็นได้มากขึ้นในตำราต่างๆที่พูดถึงในแง่มุมที่ค่อยๆเข้าสู่ความเข้าใจแบบคนทั่วๆไปมากขึ้นที่ไม่ใช่ technical term แต่ว่ามันก็ยังอิงกับเรื่องของ technical term หรือศัพท์เฉพาะของจิตวิเคราะห์อยู่ในศัพท์เฉพาะของจิตวิเคราะห์เนี่ยถ้าเราแยกย่อยออกมาเป็นหัวข้อในแต่ละตัวแปรเล็กๆข้างในของมันอะไรเงี้ยหรือหัวข้อเล็กๆข้างในของมันเราก็จะเห็นได้ว่าอย่างเรื่อง sexuality หรือ Oedipus complex เนี่ยก็จะมีเรื่องของความรักความอิจฉา ความหึงหวง การแข่งแย่งแข่งขันกัน การรับรู้บทบาททางเพศ ความเป็นเพศชายเพศหญิงเพศต่างๆอะไรเงี้ยว่ามันมีการพัฒนายังไงอะไรแบบนั้นแล้วก็มีเรื่องของการเติบโต สามารถพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็เป็นการที่เหมือนต้องต่อสู้กับคนที่ เหนือกว่านะครับเหมือนเอาชนะพ่อหรือแม่ตัวเองสูตรให้เขาเห็นว่าเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมันก็จะอยู่ใน part ของเรื่องของ sexual identity แล้วก็ Oedipus complex ที่เราจะเจอได้ขณะเดียวกันมันก็อาจจะเจอใน part อื่นด้วย เช่นใน part ของ destructive หรือ death drive เนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องของ aggression ซึ่ง aggression มันก็เจอใน sexuality ได้ก็เรื่องของ fear หรือความกลัวนะครับความอิจฉาแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกัน มีเรื่องของ power มีเรื่องของการ controlling ต่างๆ การควบคุมต่างๆ ที่จะเข้ามามีความเกี่ยวข้องกับเวลาที่เราพูดถึงเรื่อง destruction หรือประเด็นของการทำลายล้าง การทำร้ายคนอื่น ความปรารถนาในแง่ลบ เจตนาร้ายต่อคนอื่นอะไรแบบนั้นก็จะมีประเด็นพวกนี้เข้ามาเกี่ยว ถ้าอย่างหัวข้อ dependent อย่างเงี้ยก็จะมีรายละเอียดของ need of belonging หรือความรู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งเนาะการมีเรื่องของ validation แล้วก็อยากได้คนอื่นคอยช่วยสนับสนุนหรือว่าช่วย support เราในการบอกหรือการทำความเข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือช่วยยืนยันคุณค่าของตัวเราอะไรแบบนั้น ความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือว่าการที่ต้องอยู่ด้วยตัวเอง การพึ่งพาตัวเองอะไรแบบนั้นก็อยู่ใน part นี้เลยเวลาพูดถึงการพึ่งพิง หรือว่าการพึ่งพา dependency คนอื่นอะไรเงี้ยมันก็คือ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องของการนอกจากพึ่งพาตัวคนอื่นแล้วมันก็มีconflict ของการที่ต้องพึ่งพาตัวเองด้วยว่าจะต้องทำยังไงหรือว่าเรื่อง unfamiliar experience มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ต่างๆ ที่ไม่สามารถจะรับมือกับมันได้อะไรเงี้ยไม่สามารถจะทนอยู่กับอารมณ์พวกนี้ได้ หรือว่า concept ของ too much too early อะไรเงี้ยอย่างเรื่องของการเผชิญประสบการณ์แห่งความตายว่าความสูญเสียต่างๆ ว่าแบบเด็กเกินไปหรือว่าเป็นการสูญเสียที่มาแรงเกินไป รุนแรงเกินไปประสบการณ์ที่มันยิ่งใหญ่เกินไป เรื่องของ verbalization หรือการพูด หรือทำให้สิ่งที่มันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถทำความเข้าใจได้อะไรเงี้ยพูดออกมาให้มันเป็นการสร้างเรื่องเป็นการสร้าง narrative ขึ้นมา เพื่อให้ประสบการณ์เนี้ยมันสามารถเกิดการ formulate หรือทำความเข้าใจในระดับจิตสำนึกได้อะไรประมาณนั้น นะครับก็แล้วก็โยงกันกับเรื่องของ speak of the symptom ด้วย เหมือนต้นกำเนิดของจิตวิเคราะห์มันคือการที่เราสามารถจะทำความเข้าใจความหมายของอาการป่วยได้ มันก็จะเป็นอยู่ใน part นี้ด้วยเหมือนกัน